สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านรีวิวเองค่ะ วันนี้เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเจ็บคอนะคะ วันนี้นะคะมีเมนูแซ่บๆมาฝากคุณสาวๆอีกแล้วนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนนะคะ นั่นก็คือส้มตำถั่วฝักยาวนั่นเองค่ะ เมนูนี้นะคะเรามาดูทริคในการตำถั่วนะคะ ว่าทำยังไงให้เข้าเครื่องดีนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเคล็ดลับซับซ้อนมากมายนะคะ แต่ว่าเราจะมีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าต้องทำยังไงนะคะ ค่ะสำหรับส่วนผสมของวันนี้นะคะ นั่นก็คือขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นถั่วฝักยาวเนาะ ตำถั่วก็ต้องมีถั่วฝักยาวนะ อันนี้แม่ฝากมาให้จากต่างจังหวัดนะคะ ปลอดภัยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเคมีตกค้างแน่นอน นะคะ แล้วก็มีมะนาว มะนาวก็ประมาณสักครึ่งลูก ใช้ประมาณครึ่งลูกนะ แล้วแต่ความเปรี้ยว ของมะนาวด้วยแหละ แล้วก็คนชอบเนาะ มะเขือเทศสามลูก กระเทียมสองกลีบ วันนี้ใช้พริกแห้งค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนชา น้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ มันจะได้มีน้ำคลุกคลิก วันนี้ลองปลาร้านะคะ ของยี่ห้อแม่เหรียญนะคะ รสชาติใช้ได้ค่ะ มีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็น้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับถั่วฝักยาวนี้ถ้าใครมองเห็นหนอนก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าที่บ้านปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะทำอะไรก่อนดี เริ่มแรกนะคะ ตำถั่วค่ะ ตำถั่วก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ตำถั่วก่อนแล้วเอาไปตำอ่ะ หลังจากที่เราปรุงเครื่องแล้วเนี่ย มันจะทำให้มันไม่เข้าเครื่องนะคะ เพราะว่าถั่วมันไม่แตก ถึงแตกมันก็จะไม่แบบสม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเอาถั่วลงไปโขลกก่อน แล้วก็ค่อยตักออก แล้วค่อยปรุงเครื่องใหม่อีกทีนะคะ อันนี้ก็คือแค่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งขั้นตอนแค่นั้นเองค่ะ หาตำไปเรื่อยๆจนมันได้แบบเอาตามที่พอใจเลยนะคะ แต่ส่วนตัวชอบประมาณนี้นะคะ ให้มันยังคงแบบมีความเป็นชิ้นของถั่วอยู่นะคะ เวลาเคี้ยวมันก็จะได้ความกรอบด้วยนะคะ ถ้ามันตำละเอียดเกินไปมันก็จะไม่ได้เคี้ยวถั่วนะคะ มันก็จะทำให้แบบ ไม่ค่อยอร่อยนะคะ อันนี้คือส่วนตัวนะคะ หลังจากที่เราตำเสร็จเรียบร้อยก็ตักใส่จานรอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงเครื่องกัน แล้วค่อยเอาถั่วใส่อีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นก็เริ่มการตำพริกค่ะ ใส่พริกกระเทียมก็ผ่าสักนิดนึงนะ เพราะว่ามันเม็ดใหญ่นะคะ เดี๋ยวมันกระเด็นนะคะ แล้วก็โขลกไปเลยค่ะพริก การใช้พริกแห้งนี่มันทำให้แบบสีของส้มตำหรือตำอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันสวยขึ้นนะคะ มันจะแดงๆหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วใช้แบบสากนะคะ บี้ๆให้มันแตกนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะปรุงเครื่องด้วยมะเขือเทศ อันนี้แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถ่ายกลางคืนไม่ได้ใช้ไฟด้วยนะคะ สักสามลูกนะคะ วันนี้เน้น เน้นเปรี้ยวนะคะ ส่วนใหญ่แม่บ้านรีวิวก็จะชอบเปรี้ยว บีบมะนาวไปสักครึ่งลูกนะคะ ใส่เปลือกไปเลยก็ได้นะคะ ถ้ามะนาวมันเปลือกบางมันจะไม่ขมค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียก เพิ่มความเปรี้ยวไปอีก ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะได้เนาะ แล้วก็น้ำปลาร้าก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันค่ะ รู้สึกมันจะอ่อนปลาร้าไปนิดนึงนะคะ ลองชิมดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมปลาร้าไปอีกสักนิดหน่อยค่ะ เออไม่ใช่สิน้ำปลาเนาะ เติมน้ำปลาไปอีกนิดหน่อย แล้วก็คลุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ชูรสอีกนิดนึงนะคะ จริงๆปกติถ้ากินคนเดียวก็จะไม่ค่อยใส่นะคะ เพราะว่าในน้ำปลาร้าเขามีอยู่แล้วนะคะ คือบางคนอาจจะบอกว่าเออมันไม่ได้อันตรายจริงๆ คือมันถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมมันก็ไม่อันตรายค่ะ แต่ถ้าถ้าเราทานเยอะเกินมันจะไปสะสมนะคะ ทำให้เราเป็นโรคไตได้นะคะ ซึ่งถ้าเราไปซื้ออาหารกินเนี่ยรับรองนะคะ ครกหนึ่งนี่ที่เห็นแม่ค้าใส่ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ เห็นแล้วยังแบบตกใจมากนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำถั่วนะคะ สีสันน่าทานมาก ไปกินกับไข่ต้มในแบบสมัยเป็นเด็กนี่อร่อยมากเลยนะคะ ตำถั่วกับไข่ต้มนะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ วันหยุดนี้นะคะ จะได้แซ่บๆกันทั่วหน้านะคะ ทำให้แม่ทานก็ได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่แล้วก็วันหยุดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ